สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่เอ่ออาจจะเรียกได้ว่าเป็นดีลที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์วงการสื่อยุคใหม่เลยก็ว่าได้ คือเรื่องที่ Netflix อาจจะเข้าซื้อ Warner Bros. Discovery ครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริงนี่คือ โอ้โห สั่นสะเทือนวงการบันเทิงทั่วโลกแน่นอน
แต่ว่าประเด็นที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องตัวเลขทางการเงิน หรือกลยุทธ์ทางธุรกิจซะทีเดียว
อืม
แต่มันคือคำพูดแค่ประโยคเดียว จากโดนัลด์ ทรัมป์ที่อยู่ดีๆ ก็โผล่ขึ้นมากลางวงสนทนานี้ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนเกมทั้งหมดไปเลย
ใช่ค่ะ เป็นประโยคที่สั้นมาก แต่ว่าทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลย เขาพูดประมาณว่า Netflix มีส่วนแบ่งตลาดใหญ่มากอยู่แล้ว พอได้ ดับเบิลยู บี ไปอีก มันก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก ผมไม่รู้หรอกว่าผลจะเป็นยังไง ต้องให้นักเศรษฐศาสตร์บอก แต่ผมจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการตัดสินใจนั้นด้วย
โอ้โห เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มจากประโยคสุดท้ายก่อนเลยดีกว่า เพราะตรงนี้แหละที่เป็นเหมือนระเบิดลงกลางวงที่สุดแล้ว
ใช่เลยค่ะ
แต่ผมจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการตัดสินใจนั้นด้วย คือคำพูดนี้มันเปลี่ยนจากการวิเคราะห์ธุรกิจธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นเรื่องการเมืองทันทีเลยนะ
ทันทีเลยค่ะ เพราะปกติแล้วเรื่องใหญ่ขนาดนี้มันมีกระบวนการของมันอยู่แล้วในสหรัฐอเมริกา จะมีหน่วยงานอย่างคณะกรรมาธิการการค้าหรือ เอฟ ที ซี หรือไม่ก็กระทรวงยุติธรรม ดี โอ เจ คอยตรวจสอบอย่างละเอียดอยู่แล้ว ว่าดีลแบบนี้จะทำให้เกิดการผูกขาดตลาดหรือเปล่า
ครับ
คือทุกอย่างมันควรจะดำเนินไปตามกฎหมายแล้วก็หลักฐานทางเศรษฐศาสตร์ล้วนๆเลย
นั้นก็เหมือนกับว่ามีผู้ตัดสินที่ในสนามอยู่แล้ว คือ เอฟ ที ซี กับ ดี โอ เจ ที่คอยดูตามกติกา
ใช่ค่ะ
แต่คำพูดนี้มันเหมือนกับเจ้าของลีกประกาศออกสื่อเลยว่า เดี๋ยวผมอาจจะลงไปเป่านกหวีดเองในสนามด้วย อะไรทำนองนั้นเลยหรือเปล่าครับ
เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยค่ะ มันคือการส่งสัญญาณว่าการตัดสินใจครั้งสุดท้าย อาจจะไม่ได้มาจากกรรมการในสนาม แต่อาจจะมาจากคนที่มีอำนาจทางการเมืองสูงสุด ซึ่งนี่แหละที่สร้างความไม่แน่นอนมหาศาลให้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเลย
และสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือความคลุมเครือของคำพูดนี้
อืม
เขาไม่ได้บอกเลยว่าจะเข้ามามีส่วนร่วมยังไง จะใช้เกณฑ์อะไร จะมาวีโต้ผลการตัดสินใจของหน่วยงานกำกับดูแล หรือว่าจะแค่ให้ความเห็นเฉย ๆ การที่เขาพูดลอยๆ แบบนี้ มันมันสร้างแรงกระเพื่อมได้มากกว่าการประกาศนโยบายชัด ๆ ด้วยซ้ำไปนะ
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะความคลุมเครือเนี่ยแหละ คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในทางการเมือง มันทำให้บริษัทอย่าง Netflix หรือ Warner Bros. ต้องกลับไปทำการบ้านใหม่หมดเลย
อ๋อ
จากเดิมที่แค่ต้องคิดว่าจะโน้มน้าวหน่วยงานกำกับดูแลยังไง ตอนนี้ต้องเพิ่มโจทย์ใหม่เข้ามาว่าจะรับมือกับตัวแปรทางการเมืองที่คาดเดาไม่ได้นี้ยังไง
ทีนี้พอมาดูส่วนที่สองของคำพูด มันยิ่งทำให้เรื่องนี้น่าสนใจขึ้นไปอีกนะครับ
ค่ะ
คือก่อนที่เขาจะประกาศตัวว่าจะเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ย เขาพูดว่า ผมไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไง คงต้องให้นักเศรษฐศาสตร์เป็นคนบอก มันมันดูขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะ เหมือนกับยอมรับว่าตัวเองไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ แต่ก็จะขอเป็นคนตัดสินใจอยู่ดี
ตรงนี้คือวาทศิลป์ชั้นสูงเลยค่ะ มันเป็นการวางตำแหน่งตัวเองอย่างชาญฉลาดมาก
ในแง่ไหนครับ
ในแง่หนึ่งคือการแสดงความถ่อมตนเล็กๆว่า โอเค เรื่องเทคนิคตัวเลขลึกๆ เนี่ย ผมยกให้เป็นหน้าที่ของผู้เชี่ยวชาญนะ เป็นการให้เกียรตินักเศรษฐศาสตร์แล้วก็กระบวนการ
ครับ
แต่ในประโยคถัดมา เขาก็ดึงอำนาจทั้งหมดกลับมาที่ตัวเองทันทีเลยว่า แต่สุดท้ายแล้ว คนเคาะคือผม
เหมือนเป็นการแยกโลกสองใบออกจากกันชัดเจนเลย คือโลกของข้อมูลที่มาจากผู้เชี่ยวชาญ
ใช่
กับโลกของการตัดสินใจที่เป็นอำนาจของผู้นำทางการเมือง
ใช่เลยค่ะ มันคือการบอกเป็นนัยว่า ข้อมูลทางเศรษฐศาสตร์เป็นเพียงปัจจัยหนึ่งเท่านั้น แต่การตัดสินใจขั้นสุดท้ายอาจจะอยู่บนพื้นฐานของอย่างอื่นที่ใหญ่กว่านั้น
ซึ่งอย่างอื่นที่ว่านี่แหละครับ
เนี่ยแหละค่ะ ที่แหล่งข้อมูลไม่ได้บอกเรา แล้วก็ทำให้ทุกคนต้องตีความกันไปต่างๆ นานา
แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง การพูดแบบนี้มันก็อาจจะดีกว่าการแทรกแซงแบบเงียบๆลับหลังหรือเปล่าครับ คืออย่างน้อยเขาก็ประกาศให้รู้ตัวกันตรงๆเลยว่าเขาจะเข้ามามีบทบาทนะ แบบนี้จะเรียกว่าเป็นความโปร่งใสรูปแบบหนึ่งได้ไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ในมุมหนึ่งก็อาจจะมองแบบนั้นได้ว่าเป็นการเปิดหน้าเล่น
ครับ
แต่ในอีกมุมหนึ่งการประกาศแบบนี้ก็อาจการสร้างแรงกดดันต่อหน่วยงานกำกับดูแลโดยตรงเหมือนกันทำให้การทำงานที่เป็นอิสระตามหลักการนั้นทำได้ยากขึ้น เพราะรู้ว่ามีสายตาของผู้มีอำนาจจับจ้องอยู่ตลอดเวลา มันเลยเป็นเส้นแบ่งที่บางมากๆเลยค่ะ ระหว่างความโปร่งใสกับการข่มขู่ไกลๆ
เข้าใจเลยครับ ทีนี้เราลองย้อนกลับไปดูส่วนแรกสุดของคำพูดกันบ้าง ที่เขาบอกว่า Netflix มีส่วนแบ่งการตลาดที่ใหญ่มาก และเมื่อพวกเขามี Warner ส่วนแบ่งนั้นก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีก ประโยคนี้ดูเหมือนจะเป็นการพูดความจริงที่ใครๆก็รู้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ มันเป็นการสรุปปัญหาการต่อต้านการผูกขาดที่ซับซ้อนมหาศาล ให้อยู่ในภาษาที่คนทั่วไปเข้าใจได้ในทันทีเลย
อ๋อ
ไม่ต้องพูดถึงดัชนี เอช เอช ไอ หรือนิยามตลาดที่วุ่นวายอะไรทั้งนั้น เขาแค่พูดง่ายๆว่า บริษัทใหญ่บวกกับบริษัทใหญ่ก็จะกลายเป็นบริษัทที่ใหญ่โคตร
เหมือนเอาเรื่องที่นักเศรษฐศาสตร์เขียนรายงานกันเป็นร้อยๆหน้ามาย่อเลยแค่ประโยคเดียว
ๆ ใช่
ที่เข้าใจง่ายเหมือนอธิบายเรื่องการควบรวมกิจการมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ ด้วยตรรกะเดียวกับการซื้อขนมเค้กชิ้นที่ใหญ่ขึ้นนั่นแหละ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งการทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายแบบนี้คือความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งเลยนะ
ครับ
มันสื่อสารกับฐานเสียงได้โดยตรงแล้วก็ทรงพลังมาก แต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะลดทอนความซับซ้อนของประเด็นลงไปมากเหมือนกัน เพราะในความเป็นจริงการควบรวมกิจการมันมีมิติอื่น ๆ อีกเยอะมาก
ไหนๆก็พูดถึงเรื่องนี้แล้ว เรามาขยายความกันหน่อยดีไหมครับว่าทำไมดีลนี้ถึงเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นทำไม Netflix กับ Warner Bros. ถึงอยากจะรวมกัน
อืม มันคือสงครามคอนเทนต์ค่ะ
ครับ
ทุกวันนี้ตลาดสตรีมมิ่งแข่งขันกันดุเดือดมาก
ครับ มีผู้เล่นเยอะมาก
ใช่ค่ะ มีทั้ง Disney Plus Amazon Prime Apple ที วี Plus และอื่น ๆ อีกเพียบเลย การมีคลังคอนเทนต์ขนาดใหญ่แล้วก็มีคุณภาพเนี่ย คือหัวใจสำคัญที่จะดึงดูดแล้วก็รักษาผู้ชมไว้ได้
อ๋อ
ลองนึกภาพดูสิคะ Netflix ที่มีซีรีส์ฮิตอย่าง Stranger Things หรือ The Crown มารวมกับ Warner Bros. ที่เป็นเจ้าของจักรวาล ดี ซี
แบทแมน ซูเปอร์แมน
ใช่ค่ะ และยังมี Harry Potter Game of Thrones แล้วก็ยังมีสถานีข่าวอย่าง ซี เอ็น เอ็น อีกด้วย
โอ้โห พอเห็นภาพแบบนี้แล้วเข้าใจเลยว่าทำไมมันถึงเป็นดีลที่น่าจับตา มันคือการสร้างมหาอำนาจด้านคอนเทนต์ที่แทบจะไม่มีใครเทียบได้เลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็วนกลับไปที่คำพูดของทรัมป์เรื่องส่วนแบ่งการตลาดได้พอดีเป๊ะ
พอดีเลยค่ะ และมันก็ทำให้เราเห็นด้วยว่าทำไมการเมืองถึงต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะเมื่อบริษัทหนึ่งมีอำนาจในการควบคุมคอนเทนต์จำนวนมหาศาลขนาดนั้น มันไม่ได้ส่งผลกระทบแค่ในเชิงเศรษฐกิจ
ครับ
แต่มันส่งผลต่อวัฒนธรรม ความคิด แล้วก็การรับรู้ข่าวสารของผู้คนทั้งประเทศ หรืออาจจะทั้งโลกได้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อในดีลนี้มีสถานีข่าวอย่าง ซี เอ็น เอ็น รวมอยู่ด้วย
นั่นทำให้คำพูดที่ว่าจะเข้ามามีส่วนร่วม มันดูมีน้ำหนักขึ้นมาอีกหลายเท่าตัวเลย
ใช่ค่ะ
เพราะมันอาจจะไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องการแข่งขันทางการค้า แต่เขาอาจจะมองไปถึงเรื่องอิทธิพลของสื่อที่มีต่อสังคมด้วย แน่ อืม
มันคือตัวเลขส่วนแบ่งการตลาดตามที่พูดไว้จริง ๆ หรือมันมีปัจจัยอื่นซ่อนอยู่ เช่น ความต้องการที่จะควบคุมทิศทางของสื่ออย่าง ซี เอ็น เอ็น
ครับ
หรืออาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวกับผู้บริหารของบริษัทใดบริษัทหนึ่ง ซึ่งเราไม่มีทางรู้ได้จากคำพูดสั้นๆ ประโยคนี้เลย
พอเราเอาทั้ง สาม ส่วนของคำพูดมาประกอบกัน มันเหมือนจิ๊กซอว์ที่เผยให้เห็นภาพที่น่าสนใจมากเลยนะครับ
ค่ะ
คือเริ่มจากการชี้ปัญหาที่ทุกคนเห็นตรงกัน เรื่องส่วนแบ่งตลาด ตามด้วยการยอมรับบทบาทของผู้เชี่ยวชาญ ที่ว่าให้นักเศรษฐศาสตร์บอก แต่ปิดท้ายด้วยการยืนยันอำนาจตัดสินใจสูงสุดของตัวเอง ว่าแต่ผมจะเข้าไปมีส่วนร่วม
ใช่ค่ะ
มันเป็นลำดับความคิดที่แยบยลจริง
ใช่เลยค่ะ มันการเป็นการเดินทางที่ครบถ้วนในประโยคเดียวเลย จากการสังเกตการณ์สู่การมอบหมายและจบที่การสงวนอำนาจ มันสรุปพลวัตของอำนาจระหว่างความรู้ทางเทคนิคกับอำนาจทางการเมืองได้อย่างเฉียบคมมาก
ๆ ครับ
และแสดงให้เห็นว่าเบื้องหลังการตัดสินใจทางธุรกิจที่ดูเหมือนจะเกี่ยวกับตัวเลขและผลกำไรล้วนๆเนี่ย มันมีกลไกทางการเมืองซ่อนอยู่เสมอ
สรุปแล้วคำพูดสั้นๆ ที่ดูเหมือนไม่มีอะไรนี้ จริง ๆ แล้วมันบอกอะไรเราได้เยอะมากเลยนะ
เยอะมากค่ะ
มันเผยให้เห็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างโลกธุรกิจ กฎหมายแล้วก็การเมือง
ถูกต้องค่ะ มันเหมือนกับการที่เรามองเห็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็ง แต่คำพูดประโยคนี้มันทำให้เราตระหนักได้ว่าข้างใต้น้ำนั้นมันมีอะไรซ่อนอยู่อีกมหาศาล
ครับ
และมันก็ชี้ให้เห็นว่าในดีลระดับนี้ การวิเคราะห์แค่ปัจจัยทางเศรษฐกิจอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพออีกต่อไปแล้ว
ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดไว้ให้เรานะครับ แหล่งข้อมูลบอกเราว่า บุคคลทางการเมืองจะเข้ามามีส่วนร่วม แต่ไม่ได้บอกว่าทำไมหรืออย่างไร
อืม
มันเลยทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามที่ใหญ่กว่านั้นว่า ตกลงแล้วบทบาทในอุดมคติของผู้นำทางการเมืองในโลกธุรกิจยุคใหม่ ควรเป็นแบบไหนกันแน่
เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ ในโลกที่บริษัทเทคโนโลยีและสื่อไม่กี่แห่ง มีอำนาจมหาศาลขนาดนี้ ผู้นำควรจะทำหน้าที่แค่วางกรอบกติกาให้ชัดเจน แล้วปล่อยให้กลไกมันทำงานไปเอง หรือว่าควรจะมีพื้นที่สำหรับการใช้วิจารณญาณทางการเมือง เข้ามาตัดสินใจโดยตรง
ครับ ในข้อตกลงที่อาจจะกำหนดทิศทางวัฒนธรรมและการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของผู้คนไปอีกหลายสิบปี แหล่งข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ไม่ได้ให้คำตอบสุดท้ายกับเราหรอกครับ
ค่ะ
แต่มันทำหน้าที่ของมันได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว คือการจุดประกายให้เราต้องกลับมาคิดทบทวนกันอย่างจริงจังว่า เส้นแบ่งที่เหมาะสมระหว่างอำนาจรัฐกับโลกธุรกิจ มันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่